สวัสดีค่ะฟางเพชรยนต์นะคะ วันนี้ฟางมีกระบะสวยๆมารีวิวอีกแล้วค่ะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Isuzu D'max 1.9L นะคะ ปี 2019 ได้เป็นสีดำนะคะ แคปยกสูง สวยๆเลย ได้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจหรือว่ากำลังมองหาอยู่นะคะ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้เลยค่ะ คันนี้นะคะราคา 549,000 บาทใช้งานไปเพียงแค่ 30,000 กว่าโลเท่านั้นค่ะ รับประกันโครงสร้างนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักมาแน่นอนค่ะ ในส่วนของรายละเอียดตัวรถนะคะ ลูกค้าจะได้เป็นกระจังหน้านะคะ โครเมียมสวยๆแบบนี้เลย มาพร้อมกับโลโก้แบรนด์นะคะ สีแดงนะคะ สดๆเลย กระจังหน้านะคะ สวยๆเลย ไฟหน้านะคะ ได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ คู่หน้า มาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ แบบนี้เลย ไฟเลี้ยวนะคะ ไฟ daytime อยู่ในชุดโครมเดียวกันค่ะ ไฟหน้านะคะ ใสๆเลย ไฟหน้านะคะ ใสๆเลยค่ะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยนะคะ รับประกันนะคะ คัดรถเกรด A มีคุณภาพทุกคันเลยค่ะ ในส่วนของล้อนะคะ ได้เป็นล้อแม็กขอบ 16 ค่ะ ได้เป็นแม็กขอบ 16 นะคะ โครงสร้างด้านในรับประกันเลยนะคะ โครงสร้างเดิมแน่นอนค่ะ สีมาจากโรงงานนะคะ ยังติดอยู่ชัดเจนอยู่เลย บันไดข้างนะคะ บันไดข้างนะคะ ไม่มีช้ำเลย กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้ด้วยค่ะ ด้านมือจับประตูนะคะ ได้เป็นโครเมียม ติดฟิล์มติดคิ้วกันสาดมาให้พร้อมใช้งานเลยค่ะ รับประกันนะคะ ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน ในส่วนของรายละเอียดภายในนะคะ ลูกค้าจะได้เป็นเบาะผ้านะคะ ได้เป็นเบาะผ้านะคะ สวยๆเลย เบาะไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะคะ หัวน็อตตามซอกประตูนะคะ น็อตไม่มีรอยถูกไขน็อตไม่มีขยับเลยค่ะ สำเนารถนะคะ ลำดับที่2นะคะ จะเป็นของบริษัทเพชรยนต์นะ เพราะว่าของเราซื้อรถเงินสดนะคะ ลูกค้า ซื้อรถเงินสดทุกคันนะคะ มาพักไว้ที่บริษัทนะคะ ลูกค้าจะไม่มีการได้รถที่ฝากขายโอนลอยนะคะ ต่างๆแน่นอนรถทุกคันของเรานะคะ เป็นรถที่ซื้อมาเงินสดนะคะ มาพักไว้ที่บริษัท มีที่มาที่ไปชัดเจนนะคะ ลูกค้าสบายใจได้เลยนะคะ ข้อดีของการซื้อรถที่เพชรยนต์เนาะลูกค้าไม่ถูกหลอกแน่นอนค่ะ รถของเรามีที่มาที่ไปชัดเจนนะคะ หัวน็อตนะคะ ตามซอกประตู หัวน็อตนะคะ สวยๆเลย รับประกันโครงสร้างนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำหนักมาแน่นอนค่ะ ได้ไปนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะคันนี้สวยๆเลย กระบะไลเนอร์นะคะ ยังคงสภาพดีอยู่เลยค่ะ ไฟท้ายนะคะ ได้เป็นหลอดไส้นะคะ เป็นไฟท้ายหลอดไส้ไฟท้ายนะคะ ก็ใสๆเช่นกันนะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลย โลโก้ตัวอักษรนะคะ ตามจุดต่างๆ ก็ยังติดอยู่ครบทุกตัวเลยนะคะ ได้เป็นสีดำนะคะ ยกสูง เป็นแคปเปิดได้นะคะ เกียร์ธรรมดาปี 2019 นะคะ ตัว 1.9L ราคา 549,000 บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้ พวงมาลัยนะคะ ให้ดูชัดๆเลย ไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ ภายในใหม่ๆเลยค่ะ ไม่มีช้ำเลย เครื่องเล่นนะคะ CD FM ฝ้าเพดานด้านบนนะคะ ไม่มีรอย ขีดข่วนใดๆเลยค่ะ หัวน็อตตามซอกประตูนะคะน็อตไม่มีรอยถูกไขน็อตไม่มีขยับเลย หัวน็อตนะคะสวยๆเลย มาพร้อมกับเบาะแคปนะคะ ได้ไปพร้อมใช้งานเลยค่ะลูกค้าคันนี้ไม่ต้องไปซื้ออุปกรณ์นะคะ ใดๆเพิ่มเติมเลย มีคิ้วกันสาดนะคะ มีฟิล์ม มีกระบะไลเนอร์นะคะ ทุกอย่างครบพร้อมใช้งานแล้วนะคะ สวยๆเลย ใช้งานไปเพียงแค่ 30,000 กว่าโลเท่านั้นนะคะคันนี้ เลขไมล์น้อยมากๆเลยนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ ไม่มีกลับไมล์กอไมล์แน่นอนนะคะ ลูกค้าสามารถตรวจสอบเช็คศูนย์ได้เลยค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจนะ หรือว่ากำลังมองหารถใช้งานอยู่นะคะสำหรับคันนี้เป็น Isuzu D-Max 1.9L ปี 2019 นะคะ เป็นแคปเปิดได้นะคะ แคปยกสูงเกียร์ธรรมดาสีดำนะคะ สวยๆเลย รับประกันโครงสร้างนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักมาแน่นอน สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมท้ายคลิปได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ฟังต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ฟังฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ฟังด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ